สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกเพชรยินดีนะครับจากเวทีมวยราชดำเนิน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใกล้แล้วนะครับใกล้จะมีคนรวยอีกแล้วนะครับรางวัลที่หนึ่ง ไม่แน่อาจจะอยู่ในกลุ่มเรานะครับ ถ่ายทอดสดช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคู่แรกนั้นรักสุดใจนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับพบกับท่านวันชนะ หมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นการแก้มืออีกครั้ง หลังจากรักสุดใจนั้นเคยพลิกชนะมานะครับพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสองปอนด์ คู่ที่สองจะเป็นเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์พบกับท่านปากีสถานเอราวัณ พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ และคู่ที่สามก็จะเป็นรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มที่เอ็นมวยไทยพบกับทางด้านเก่งสยาม ศิษย์บอลสกลหรือเจ้าเก่งสยามเพชรยินดีคาเดมี่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ และคู่เอกของรายการชุดนี้ก็จะเป็นสิงห์เพชรเด็ดสิงห์ใต้หรือเจ้าสิงห์เพชรบ่อรุ่งโรจน์พบกับทางด้านเด่นผาด่างแดงรถดีพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อยสิบสองต่อหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์นะครับ นี่คือคู่มวยในวันนี้ต่อไปมาดูน้ำหนักเลยนะครับคู่แรกนั้นรักสุดใจมาหนึ่งร้อยสองจุดห้าลดไป ศูนย์จุดห้า วันชนะมาหนึ่งร้อยสามจุดสามลดไป หนึ่งจุดสาม เพชรสีแดงมาหนึ่งร้อยเจ็ด มา หนึ่งร้อยหกจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนปากีสถานมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด รุ่งเรืองรุ่งเรืองเล็กมา หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดแปด ลดไป หนึ่งจุดสี่ ส่วนเก่งสยามมา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ลดไป หนึ่งจุดหก นะครับ สิงห์เพชรมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้า ลดไป ศูนย์จุดเก้า ส่วนเด่นผาด่างมา หนึ่งร้อยสิบสามจุดเจ็ด ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับนี่คือ น้ำหนักมวยเมื่อเช้านะครับต่อไปมาดูราคาเรทเรทคู่แรกนะครับสุดที่รักครับเคยพลิกชนะมาเรทเป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดแปด เพชรสีแดงกับปากีสถานปากีสถานต่อ สิบเก้า รุ่งเรืองเล็กกับเก่งสยามนะครับเก่งสยามเป็นต่ออยู่ที่ สิบเอ็ดแปด จะไหลไปสามสองแล้วนะครับสิงห์เพชรกับเด่นผาด่างเรทเปิดมาใครต่อรองต่อไปมาดูมารักมาชอบผลเลยนะครับคู่แรกนั้นสุดที่รัก ซ้ายหนักแรงแต่ตัวเล็กครับตัวนี้เก่ง เมื่อสมัยที่อยู่กับ ครูเยี่ยมที่นางรองนะหนักแรงมากฝีมือดีกระดูกดีส่วนวันชนะนี่สูงยาวเข่าแหลม หนักแรงทุกเช่นเดียวกันคู่นี้ผมชอบไปที่มวยเคยโดนนับแปดมานะครับสุดที่รักเนี่ยเคยโดนนับแปดยกแรกแล้วก็พลิกชนะมา วันนี้เปิดหัวมาคู่นี้มีโอกาสนับน็อกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เล่นหน้าตู้แผลนี้เล่นได้นะครับแผลนับน็อก เปิดหัวมาวันนี้ผมให้เป็นทีเด็ดในรายการอีกตัวนะครับสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ คู่ที่สองครับเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์หรือเพชรสีแดงศิษย์เจปอตัวนี้หนักแรงประเภทนอกได้ในดี ปากีสถานสูงยาวใหญ่ซ้อมเอราวัณนะครับ ความมั่นคงอยู่ที่ปากีสถาน รูปร่างอยู่ที่ปากีสถานหนักแรงใกล้เคียงกันคู่นี้ชอบไปที่ปากีสถานเอราวัณนะครับคู่ที่คู่ที่สามครับรุ่งเรืองเล็กนุ่มเอ็นมวยไทยหนักแรงทุกลูก ส่วนเก่งสยามก็คม ประเภทนอกได้ในดีเก่งสยามนี่ซ้อมอยู่ที่ ค่ายอันสุขุมิตรยิมนะครับอันสุขุมิตรยิมหนักแรงลูกเช่นเดียวกัน รูปร่างดีด้วยคู่นี้ใครพลาดเป็นล่วงเป็นหล่น ผมยังชอบไปที่ หน้าเสือดี สูงยาวเข่าแหลมแข้งหนักตีนเนียน มันหนักศอกคมน่าติดตามครับวันนี้เก่งสยามศิษย์บอลสกลนะครับ คู่เอกของรายการวันนี้สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะครับ ตัวนี้หนักแรงประเภทเขาเกมสู้จริงร้ายมาก เจอกับมวยสูงยาวเข่าแหลมอย่างเด่นผาด่างแดงรถดี คู่นี้เรทเปิดมาให้ใครต่อรองครับเข้าไปที่สิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ หนักแรงกว่าฉลาดกว่าเก๋าเกมกว่า ต้นๆไปก่อนแน่นอนไปแล้วก็ตัวบางทุนเอาเรทเปิดที่ใครต่อรองจะแพ้คือพลิกแพ้ไปไปกันนั่นเอง และมีโอกาสม้วนเดียวจบด้วย สรุปไม่รักไม่ชอบวันนี้คู่แรกเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดในรายการครับสุดที่รักนุ้ยสี่มุมเมือง คู่ที่สองนะครับชอบไปที่ปากีสถานเอราวัณ คู่ที่สามชอบไปที่เก่งสยามจิตบอลสกุลและปิดท้ายรายการด้วยสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้วันนี้น่าติดตามครับ แฟนคลับที่อยากอยู่ในกลุ่มไลน์นะครับ ก็จะมีครอบครัวของผมเองนะครับมีพี่น้องอยู่ร่วมใจขาอยู่ สองพันหกร้อย กว่าท่าน มีข้อมูลมวยมี ราคาเรทมีฟอร์มการชกมีราคาสดๆจากขอบเวทีบริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย อยากเป็นพี่น้องร่วมใจขานี้ก็บันทึกเบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ก็จะขึ้นไลน์ทักมาได้เลยบอกว่าอยากเป็นพี่น้องร่วมใจขาพวกเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับขอบคุณสำหรับความใจที่มีผมมาโดยตลอดนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ